วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะฮะหลังจากที่ในการประชุมสภาที่ผ่านมามีการพูดถึงเรื่องของการแต่งตั้งนะฮะคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อที่จะหาทางออกให้กับประเทศนะครับเรื่องนี้พลเอกประวิตรยอมรับว่าอาจจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ฮะซึ่งวันนี้ก็จะมีการพูดคุยในที่ประชุมครม.ส่วนความคาดหวังว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะมาร่วมพูดคุยด้วยหรือไม่พลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่รู้แต่ยืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดความปรองดองลองฟังเสียงพลเอกประวิตรดูครับ
ค่ะ
ไม่รู้สิก็ก็เราก็ทำทำให้ดีที่สุดนะ เพื่อที่ให้เกิดความปรองดอง
นายกเคยปรึกษาท่านแล้วว่าไม่ลาออกนะพี่แบบให้กำลังใจ
อะไรนะ
นายกเคยปรึกษาท่านก่อนไหมเรื่องไม่ลาออก หรือว่าให้กำลังใจกัน
ผมไม่ตอบอะ ก็ท่านบอกท่านพูดเมื่อคืนนั่นแหละไง ท่านจะสู้จนกว่าท่านจะทำไม่ได้
ตกลงภารกิจคืออะไรนะที่ยังไม่จบหน้าที่ที่ยังไม่จบ
ก็เยอะแยะไปหมดนะนะ ก็มันสสเลือกเข้ามาก็สี่ปีใช่ไหม ซึ่งเราก็
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ